พาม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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมียวคุยเรื่องเหม็น
พัมพัมพรัมพัมพัมพาม
เป็นรายการที่จะคุยเรื่องสิ่งต่างๆนานาในประเทศเขมรให้พวกท่านได้รับฟังกันนะจ๊ะ
ไอ้ซ่อง บ้านเรามีอะไรให้ไปหรือเปล่าวะช่วงนี้
ไม่มีอะไรหายพี่อยู่ครบเลยนี่
ดีละรู้สึกระแวงไอ้พวกแมวคอลเซ็นเตอร์ยังไงก็ไม่รู้แถวๆเนี้ย ว่าแต่ไอ้นี่มันหมวกอะไรของใครวะเนี่ย
มันเป็น production ผลิตภัณฑ์ของประเทศเขมรครับ
แม่ขนาดหมวกยังต้องติดธงชาติเขมรอีก มึงกลัวนักท่องเที่ยวเขาไม่รู้หรือไงวะว่ามาจากเขมรบ้าบอ
มันเป็นหนึ่งในโครงการในประเทศเขมรที่มีชื่อโครงการที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า1ผลิตภัณฑ์1ตำบล1สถานที่ท่องเที่ยวนั่นเอง
ทำไมชื่อโครงการมันเหมือนชื่อโครงการของรัฐบาลไทยสมัยก่อนมันรู้สึกตะเงียดตะเงียดยังไงวะ
พี่เหมียวคิดมากอีกแล้วนี่มันจะเหมือนได้ยังไงเหรอพี่
แล้วโครงการของประเทศไทยในสมัยก่อนมันชื่อว่าอะไรวะ
น่าจะโครงการโอท็อปเพ่1ตำบล1ผลิตภัณฑ์นี่
แล้วเมื่อกี้ของเขมรมันโครงการอะไรวะ
1ผลิตภัณฑ์1ตำบล1สถานที่ท่องเที่ยวครับบอส นั่นไงเพ่เหมือนกันที่ไหนนี่แค่คำมันก็ไม่เหมือนกันแล้วเพ่พี่เหมียวคิดมากนี่
ถ้าอย่างนั้นก็ช่างมันเถอะกูว่ากูคิดมากไปเองละ ว่าแต่ไอ้หมวกเนี่ยมันทำยังไงวะ
การทำหมวกเขมรโบราณนั้นก็ง่ายๆเลยครับบอส เพียงแค่คนเขมรที่มีเงินนั้นไปรับหมวกสานจากชาวบ้านมาสมมุติว่าใบละ10 บาทแล้วพวกเขานั้นก็ต่อยอดการขายโดยการ ติดธงชาติเขมรไปที่ตัวหมวกก็สามารถขายในราคา 200 ถึง 300 บาทได้แล้วนะ
เมื่อกี้ต้นทุนเท่าไหร่นะ
รับซื้อจากชาวบ้านน่ะเหมาส่งใบละ10 บาทครับบอส
แล้วไปติดธงชาติก็ขายได้ประมาณ
200 ถึง 300 บาทครับบอสในสถานที่ท่องเที่ยวนะ
สรุปสุดท้ายมันก็เอื้อต่อนายทุนเขมรอยู่ดีสินะคนเขมรในพื้นที่ก็จนกันต่อไป บ้าบอ ไอ้จ๊าบวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างวะ
เรื่องราวที่จะมาพูดวันนี้นั้นคือเรื่อง หนังประวัติศาสตร์ไทยที่มีชื่อว่าตำนานสมเด็จพระนเรศวรนั่นเอง ที่คนไทยที่เคยดูนั้นก็จะรู้ว่านี่คือหนังของประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์การกู้บ้านเมืองของประเทศไทยในอดีตโดยมีพระมหากษัตริย์จอมทัพอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเอง
มึงอย่าบอกนะว่าคนเขมรเข้าเคมพระนเรศวรเป็นคนเขมรน่ะ
เรื่องนั้นคนเขมรเคยเคลมแล้วครับบอสแต่คนเขมรนั้นไม่เชื่อเรื่องก็เลยเงียบไปนะ
ก็ยังดีอย่างน้อยก็รู้ว่ายังมีคนเขมรที่มีสมองอยู่บ้าง และคนเขมรมางวดนี้เขาจะมาเคลมอะไรกับหนังสมเด็จพระนเรศวรวะ
สิ่งที่คนเขมรนั้นจะมาเคลมกับหนังเรื่องนี้นั้นก็คือ ชุดเกราะนักรบของทหารไทยนั่นเอง
มันจะเคลมได้ยังไงวะในเมื่อทั่วโลกเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราทหารเขมรโบราณในยุคนั้น เข้าใส่ชุดนักรบแบบนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วก็ราชวงศ์ฝั่งเมืองค้อมเขาก็ใส่ชุดนักรบกันแบบนี้ทั้งนั้นแล้วที่สำคัญอาวุธที่ขาดไปไม่ได้คืออาวุธมีดตัดอ้อยไม่ใช่เหรอ
พี่เหมียวพี่แปะกักพี่แปะกัก
นั่นแหละโปยกักอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ
เฮ้ยเหนื่อยใจจังเลยนี่
แล้วอยู่ๆคนเขมรมันจะมาเคลมชุดนักรบของประเทศไทยได้ไงวะแม่เบอ
โดยที่คนเขมรนั้นเคลมอย่างแรกในชุดนักรบของประเทศไทยนั้นก็คือ เป็นภาพวาดประวัติศาสตร์ของกษัตริย์เขมรโบราณ ก็ไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไรตอนไหนเมื่อไหร่อะนะแต่สังเกตที่ชุดนักรบกษัตริย์เขมรนั้นมันดูเหมือนของไทยเป๊ะเลย
ทำไมรูปแอคชั่นมันคุ้นๆวะ
มันจะไม่คุ้นได้ยังไงล่ะบอสเพราะว่ารูปวาดนี้นั้นดันไปเหมือนกับ ภาพโปสเตอร์หนังตำนานสมเด็จพระนเรศวรนั่นเอง
ถ้ากูรู้ว่าใครจับโป๊ะกูได้เนี่ยกูอายตายเลยนะเนี่ย
คำว่าอายคืออะไรเหรอเพ่คนเขมรเขาไม่รู้จักหรอกนี่ แล้วต่อมาในช่วงนั้นเมื่อหนังสมเด็จตำนานพระนเรศวรได้มาฉายในประเทศเขมรก็ทำให้คนเขมรบางคนนั้นเกิดแรงบันดาลใจที่อยากให้นักรบเขมรของเขานั้นเป็นดังเหมือนหนังบ้างพวกเขาจึงเติมเต็มความฝันของพวกเขาด้วยการ ร่างออกแบบชุดเกราะเขมรโบราณขึ้นมาก่อนที่ใครๆเห็นก็รู้ว่านี่มันชุดเกราะของประเทศไทยชัดๆ
ความฝันมันไม่ผิดหรอกแต่ฝันให้ไกลและไปให้พ้นจากประเทศไทยสักทีเถอะกูขอร้อง
เมื่อออกแบบชุดเกราะเสร็จแล้วต่อมาคนเขมรก็ ร่างตัวละครนักรบเขมรโบราณขึ้นมาโดยที่พวกเขานั้นได้ใส่ชุดเกราะของประเทศไทยเข้าไปและเอามาประยุกต์ผสมผสานกับนักรบเขมรจนออกมาเป็นแบบร่างรูปนี้นั่นเองมีเซ็นกำกับด้วยนะเดี๋ยวประเทศไทยก๊อปเอาไปอ่ะ
แหม มีเซ็นกันก๊อปซะด้วยแม่เบอ
ต่อมาเมื่อคนเขมรร่างแบบเสร็จแล้วสิ่งที่เขาทำต่อไปนั้นก็คือ การทำภาพสามมิติให้ดูเสมือนจริงให้ดูออกมาสวยออกมาเท่แล้วก็บอกว่านี่คือชุดเกราะนักรบเขมรโบราณของเราอะนะ
แม่กูระยอมความเค็มจริงเค็มจังของคนเขมรซะจริงๆ
ในเมื่อได้รูปแบบที่สวยงามแล้วขั้นตอนต่อไปนั้นก็คือ การสร้างตำนานสร้างประวัติศาสตร์ให้กับชุดนักรบเขมรโบราณอันเนี้ยนะว่าเป็นชุดนักรบของใครอยู่ในยุคไหนในประวัติศาสตร์เขมร
พวกมึงก็สตรอเบอรี่กันเป็นตุเป็นตะเลยนะมึง
แล้วที่แปลกก็คือนี่ประวัติศาสตร์ที่แต่งขึ้นมาคนเขมรเชื่อด้วยนี่บ้าบอ ต่อมาเมื่อชุดนักรบเขมรนี้มีสตอรี่ของมันแล้วนะขั้นตอนต่อไปที่คนเขมรทำนั้นก็คือ การออกแบบทำชุดที่เป็นชุดนักรบเขมรโบราณขึ้นมานั่นเองเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าชุดนี้มีอยู่จริงตามความเป็นมาของประวัติศาสตร์นักรบเขมรที่แต่งไปเมื่อกี้เนี้ยนะ
ถ้าคุณมึงเอาความเคมแบบจริงจังเอาไปพัฒนาประเทศป่านนี้เขมรเจริญละมั้ง
แล้วต่อมาในเมื่อเรานั้นมีชุดแล้วขั้นตอนต่อไปนั้นก็คือ การให้คนเขมรนั้นได้ใส่นักรบเขมรจริงๆเราก็ถ่ายคลิปวิดีโอทำท่าทำทางไปเรื่อยนะแล้วแต่จินตนาการประหนึ่งว่าเขานั้นเป็นนักรบเขมรโบราณจริงๆแบบว่านักรบคือนักรบนักสู้แห่งเมียงพระตีฝ่าทัพอยุธยาจะวิ่งหนีจะอยู่เดี๋ยวรู้กันคืนนี้นักรบเขมรวิ่งหนีไปไหนแหกวงในวงล้อมอ้อมจากกรุงเมียงพระเข้าไปตีดาวอังคารคานคาน
แทนแทน แทนแทนกุงอังกอกุงอังกอกุงอังกอมีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน13
พี่เหมียวเพ่มันเพลงเดียวกันเหรอเพ่
เฮ้ยอย่ามาเถียงกูเคยฟังมาแบบนี้แหละถูกแล้ว ดูไปแล้วพวกเขาก็น่าสงสารนะ
น่าสงสารยังไงเพ่
อ้าวมึงลองคิดสภาพนักรบเขมรแทบจะแก้ผ้ารบมาทั้งชีวิต มาถึงในยุคนี้พวกเขาก็อยากจะมีเสื้อผ้าสวยๆก็เก๋ๆใส่ก็เข้าบ้างอย่างน้อยก็ทำให้ลูกหลานเขมรปัจจุบันเนี้ยภูมิใจว่านักรบโบราณของเขาอะมีชุดเท่ขนาดไหนถึงแม้ว่าชุดนักรบเขมรจะก๊อปปี้มาจากชุดนักรบไทยก็เถอะแบ้บอ บ้านเราไม่มีของหายใช่ไหม
พี่เหมียวจะระแวงสมบัติอะไรนักหนานี่มันไม่หายไปหรอกเพ่
โอเคโล่งใจขึ้นมาหน่อยนึกว่ามันจะมีคอลเซ็นเตอร์มาขโมยของอะไรเท่านี้